โล่งอกทุกคนน้องสองผ่าตัดราบรื่นด้วยดีบายใจได้ โค้ชออสเตรียมบินดูอาการด่วนๆ เปิดไทม์ไลน์สาวไทยก่อนประเดิมศึกแรกปีนี้ เกาหลีเลือกสาวไทย โค้ชคังตัดใจไม่ลงยืนยันเก็บวิภาวีไว้ยาวไป เปิดโหมดโหดโค้ชออสลั่น ห้ามเล่นลีกเพื่อชาติ เอาแล้วเอาแล้ว ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟัง พี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ นี่เห็นยิ้มซะขนาดนี้ โอ้โห ใจชื้นขึ้นมาเลยเนาะทุกคน น้องสองของเรานะคะ ก็ผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็โค้ชออสก็ได้คุยกับน้องสองแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะต้องอยู่ฟื้นตัวนะคะ ฟื้นฟูร่างกายแล้วก็กายภาพที่ไหนอะไรยังไง โล่งอกกันไปกับน้องสองวิภาวีของพวกเรานะ ข้อความจากโค้ชพี่ออสนะคะ เกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรโค้ชใหญ่ทีมชาติไทย โค้ชออสก็บอกว่า เราเสียใจเสียดายมากที่วิภาวีบาดเจ็บ เขาเป็นตัวหลักของทีมชาติไทย เมื่อเช้าก็ยังคุยกัน เขาเพิ่งจะผ่าตัดไปเมื่อวันก่อน การผ่าตัดราบรื่นผ่านไปด้วยดี ผมก็เป็นกำลังใจให้เขาหายโดยเร็ว สำหรับวิภาวีก็คงต้องอัปเดตตามความเห็นของแพทย์ เบื้องต้นเราคุยกันแล้วว่า เขาจะทำการรักษาและทำกายภาพประมาณสองเดือนที่เกาหลีใต้ แต่เดี๋ยวต้นเดือนหน้าเดือนมีนา ผมมีแผนที่จะไปเยี่ยมวิภาวีที่เกาหลีใต้ คงต้องรอดูกันว่าเขาจะหายทันชิงแชมป์โลกหรือไม่ เพราะเขาเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยในตอนนี้ด้วย โอ้ก็โล่งอกกันไปนะคะ แต่ว่าน้องสองของเราเนี่ยก็จะต้องทำการรักษาตัวนะคะ อยู่ที่เกาหลีอีกสองเดือนนะคะ ก็ทั้งกายภาพด้วยฟื้นฟูด้วยสองเดือนก็เป็นสองเดือนที่สำคัญมากๆเลย ก็ต้องขอบคุณทางเกาหลีด้วยที่ดูแลลูกเราอย่างดี ทั้งฝากฝั่งของโค้ชพ่อคังนี่ฮุนไดนะคะ ล่าสุดโอ้โห ฮุนไดโดนเลย แพ้ จี เอส ไปสามต่อสองเซตนะ บอกบอยั่น ย้ำบอก ไม่หาใครมาแทนวิภาวีทั้งนั้นแหละ โค้ชคังคังซอฮยอนนะคะ เฮดโค้ชฮุนไดฮิลสเตท ตัดสินใจครั้งใหญ่ ไม่เสริมตัวแทนวิภาวี สู้กันแบบนี้แหละ เก็บโควต้าน้องสองเอาไว้ แต่จะใช้ผู้เล่นในประเทศอย่างออนนี่โกเยริม แล้วก็โมมาแทน ตำแหน่งของวิภาวีมีบทบาทสำคัญทั้งในเกมรับและเกมรุก ตอนนี้ทีมของเรากำลังอยู่ในช่วงเปราะบาง อย่างในเกมรับกับเลสปาร์คเราเสียเปรียบในช่วงท้ายเกม ซึ่งหากดูจากสถานการณ์ตอนนี้ ฮึงกุกไลฟ์จะเป็นทีมที่ได้เปรียบที่สุด ดังนั้นเราจะไม่มุ่งเน้นแค่การแย่งอันดับสองหรือสาม แต่จะโฟกัสไปที่รอบเพย์ออฟแทน หากยางฮโยจินและโมมาคืนฟอร์มได้ เราก็มีโอกาสสู้กับเลสปาร์คได้อย่างสูสี โค้ชคังกล่าว <laughs> และด้วยเวลาที่จำกัดนะคะ ถ้าเกิดทางฮุนไดเนี่ยจะหาคนใหม่ แล้วก็มันก็ดูเหมือนว่าจะเข้ากับทีมเนี่ยได้ยากนะคะ หรืออาจจะเข้ากับทีมไม่ได้ และฝีมืออาจจะสู้ผู้เล่นตัว local ไม่ได้ด้วย เขาก็เลยไม่เลือกผู้เล่นคนใหม่มาแทนน้องสองนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะใช้ผู้เล่นคนเดิมที่มีอยู่นะ ดีกว่า ก็เป็นกำลังใจให้ฮุนไดนะคะ แล้วก็โค้ชคังด้วยนะครับ Fighting ฝากฝั่งบ้านเราเน่มาดูความโหดของโค้ชพี่ออส โค้ชพี่ออสเปิดโหมดโหดเน่เน่เน่ ยื่นคำขาดหลังจบไทยแลนด์ลีกผมไม่อนุญาตให้นักกีฬาที่อยู่ใน list ตามทีมชาติไปเล่นลีกเพื่อนบ้านหมดเวลาที่จะเล่นอาชีพแล้วต้องโฟกัสกับทีมชาติอย่างเต็มที่ว้าวว้าวว้าวหุย ดีงามพระรามแปดเก้าสิบอะทุกคนเนอะเนอะเนอะพี่โจเห็นด้วยอย่างยิ่งครับแฟนๆ เอฟ ซี คิดเห็นเป็นเช่นไรเม้นมาเมาท์มอยกันนะโค้ชพี่ออสของเราเนี่ยก็ยังบอกอีกว่า ในช่วงหลังจากจบไทยแลนด์ลีกถ้าจะออกไปเล่นลีกต่างประเทศผมก็คงไม่เห็นด้วยอยู่แล้วก็ไม่อนุญาตให้นักกีฬาที่อยู่ใน list เตรียมทีมชาติไปเล่นลีกเพื่อนบ้านหมดเวลาที่จะเล่นอาชีพแล้วใครที่จะไปเล่นต้องคุยกันเยอะหน่อยเฮ้อ เรียกเข้าห้องเย็นเลยพี่ออส <laughs> คิดว่าสมาคมก็คงจะไม่ให้ด้วยนะคะพี่ออสก็ยังบอกว่าเพราะมันเป็นเวลาของการเตรียมทีมชาติไทยต้องเตรียมทีมแล้วแล้วก็ต้องโฟกัสแล้วก็เตรียมทีมกันอย่างเต็มที่ก็จริงจังจริงจังข่าวนี้แหละทุกคนโหฟังดูแล้วรู้สึกมีพลังฮึกเหิมฮึกเหิมเนี่ยโค้ชพี่ออสก็ยังบอกอีกว่านักกีฬาในวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเนี่ยโดยรวมเนี่ยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มีใครบาดเจ็บเยอะอะนะคะเตรียมเรียกดาวรุ่ง ยู สิบเก้า แล้วก็ ยู ยี่สิบเอ็ด ด้วยที่อยู่ในระดับที่สามารถจะพัฒนาตัวเองได้แล้วก็เอามาเก็บตัวฝึกซ้อมนะแล้วก็จะพยายามหาแมตช์มาทำ game test ในสัปดาห์ละครั้งด้วยไปฟังจากปากโค้ชพี่ออสกันเลยจ้า
เอ่อ ก็ได้มอนิเตอร์กับนักกีฬานะครับเราได้ ได้พูดคุยกับนักกีฬาทั้งอยู่ที่ยุโรปแล้วก็ที่อเมริการวมทั้งที่ ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีแต่ก็อย่างที่เกาหลีก็ตามที่เป็นข่าวก็คือเรารู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายมากที่วิภาวีได้เกิดการบาดเจ็บเกิดขึ้นแต่ว่าก็คุยกันเมื่อเช้าก็คุยกันเขาเพิ่งผ่าตัดไปเมื่อวานนี้เพิ่งเสร็จการผ่าตัดก็ราบรื่นดีนะครับก็เป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็คง คงในเคสของวิภาวีก็คงจะต้อง เอ่อ follow up ตามตามความคิดเห็นของแพทย์ในเบื้องต้นเนี่ย เราคุยกันแล้วว่าเขาจะทำการรักษาและกายภาพประมาณสองเดือน ที่เกาหลีเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าต้นเดือนหน้าผมจะไปเยี่ยม นะครับผมผมมีแผนที่จะไปเยี่ยมเขาอยู่แล้วนะครับ เอ่อในส่วนของวิภาวีก็คงคงต้องรอดูว่าเขาจะหายทันแข่ง World Championship หรือเปล่า เพราะว่าเขาก็เป็นตัวสำคัญของทีมชาติไทยของเราณตอนนี้นะครับ ไอ้ key player ของเราส่วนใหญ่ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยก็ทำผลงานได้ดี ทั้งแป้นเองปิยนุชนะครับเขาก็ทำได้ดีมากแล้วทีมเขาก็เหมือนจะได้เข้าชิงแล้วนะของชมพู่เองก็ดี เขาก็อยู่ top three แต่คาดว่าอาจจะได้เข้าชิง ซึ่งตอนนี้การมอนิเตอร์นักกีฬา ในส่วนของร่างกาย ของคนอื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะดีไม่ไม่ได้มีการบาดเจ็บอะไรมากมาย แล้วก็ในเรื่องของเทคนิคที่อยู่ยุโรปเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะว่าการเล่นที่ยุโรป เล่นกับผู้เล่นตัวสูงใหญ่ ไม่ได้มีความเร็วมากนะแต่ลักษณะของ character ของทางอเมริกาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้น คือสไตล์การเล่นจะ ค่อนข้างจะ สูงแล้วก็หนักเสิร์ฟแรงอะไรประมาณนี้ ซึ่งชมพู่เองก็ดีกับแป้นเนี่ยเขาได้เรียนรู้ในเรื่องของการเล่นอย่างนั้นเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยแล้วก็เป็น key player ที่สำคัญของทีมเราก็รู้สึกดีใจกับกับเขาด้วย แล้วก็อยากจะอวยพรให้เขาประสบความสำเร็จในในอาชีพในการเล่น ก็คิดว่าเขาน่าจะทรายประมาณน่าจะสองปี นะคาดว่านะครับ ในส่วนของผู้เล่น คนอื่น ที่อยู่ญี่ปุ่น เราก็ได้คุยกันนะครับ ผมก็คุยกันทุกอาทิตย์ว่า ใครที่จะไม่ได้ไปถึงถึงถึง top four ก็น่าจะมีอยู่ประมาณ คาดว่าน่าจะมีอยู่ประมาณสี่คน ถึงห้าคนเลยประมาณนี้ครับ ที่อาจจะไม่ได้เข้า top four ซึ่งถ้าถ้าถ้าเข้า top four เนี่ย อาจจะกลับในช่วง ต้นเดือนพฤษภา อันนี้ของของที่ญี่ปุ่นนะครับ ไอ้ส่วนของพวกที่ไม่ได้เข้า top four เนี่ย การจะแข่งขันเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าจะกลับประมาณ ประมาณเดือนเมษาน่าจะประมาณวันที่สิบเมษาซึ่งก็จะจะให้เขาได้พักผ่อน เล็กน้อย แล้วก็เตรียมตัวที่จะเข้าแคมป์นะครับ เพื่อเพื่อที่จะทำ game test ของเราต่อไปเราวางแผนทำ game test อยู่เรื่อยๆนะครับ เอ่อบางส่วนที่อยู่ยุโรปก็ต้องดูว่าเขาจะกลับเมื่อไหร่นะตอนนี้กำลังมอนิเตอร์อยู่ คาดว่าไม่น่าจะเกิน เอ่อกลางกลางเดือนหรือปลายเดือนเมษาเนี่ยก็น่าจะเสร็จ นั่นหมายความว่าพวกที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย ประมาณกลางกลางเมษาหรือปลายเมษาเนี่ยการเอ่อการตกบอลการบล็อกอย่างเงี้ยครับเลยในช่วง สองเดือนที่ผ่านมาก็โค้ชฝนคุณก็มาได้สอนเรื่องของเซตเตอร์ติวเซตเตอร์แล้วก็ตอนนี้เข้า เข้าสอนในเรื่องของระบบการเล่นเป็นทีมมากขึ้นความเข้าใจเกมแต่วันนี้ game test ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านได้ไปชมได้นะครับในการทำ game test วันนี้ตอนบ่ายสามแล้วก็ วันที่ ยี่สิบสี่ วันจันทร์เนี่ยเราจะลง friendly match กับทีมมหาวิทยาลัยของญี่ปุ่น ผมผมจำชื่อไม่ได้ชัดเจน แต่ว่าก็เป็นทีมที่มีคุณภาพที่ดีนะเราจะลงทีมกันกับเด็กๆที่อยู่ในโครงการนี้ก็จะมีทั้ง ยู ยี่สิบเอ็ด บางบางคน ยู สิบเก้า บางคน ยู สิบหก บางคนมาทำ game test กันอย่างน้อยก็มีสี่เซตของการเตรียมตัวที่จะเล่นทีมชาติเนี่ย ตั้งแต่แข่งเสร็จไทยแลนด์ลีกเนี่ย ผมคง ไม่เห็นด้วยแล้วก็คงไม่อนุญาตให้นักกีฬาที่อยู่ใน list ของทีมชาติเนี่ย จะไปเล่น อาชีพต่างประเทศละพอหมดเวลาที่จะไปเล่นอาชีพแล้วงั้นใครที่จะ ไปเล่นต่าง อาชีพต่างประเทศในประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงเนี่ยคงจะต้อง คุยกันเยอะหน่อยนะครับคิดว่าสมาคมคงคงไม่ให้นะในส่วนของทีมชาติเนี่ยคงไม่อนุญาตละเพราะว่ามันเป็นเวลาของการเตรียมทีมชาติแล้วซึ่งเราจะต้องโฟกัสแล้วก็เตรียมทีมกันให้เต็มที่
พี่โจเอาไทม์ไลน์เตรียมทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมาฝากทุกคนด้วยนะ เราไปเริ่มกันที่นี่เลย ต้นเดือนมีนาคมนี่เดือนหน้า พอจบการแข่งขันไทยแลนด์ลีก สิบ เมษายน นักกีฬาที่ไม่ได้ติด top four ลีกญี่ปุ่นก็จะต้องกลับไทยนะคะ ให้วงเล็บให้พักนิดหน่อย สิบห้าถึงสามสิบ เมษายน นักกีฬาที่เล่นในลีกยุโรปก็ต้องทยอยเข้าแคมป์ ต้นเดือนพฤษภาคมนะคะ นักกีฬาที่ติด top four ของลีกญี่ปุ่นก็เดินทางกลับมาสมทบ และ สิบห้า พฤษภาคาดว่าทุกคนก็จะต้องเข้าแคมป์ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือถ้าจากไทม์ไลน์เนี่ยทุกคน วี เอ็น แอล เนี่ยจะเริ่มมิถุนาใช่ไหม ยี่สิบสอง ใช่ไหม สิบห้า พฤษภาถึง ยี่สิบสอง มิถุนาจริงๆ คิดแค่ สิบห้า พฤษภาถึง สิบห้า มิถุนาก็พอทุกคน หนึ่ง เดือน กระชั้นโคตระมากทุกคนก็จะต้องฝากความหวังไว้กับโค้ชพี่ออสและแผนปฏิบัติการของพี่ออสนะ แล้วที่สำคัญเลยทุกคน สาธุ ขออย่าให้มีน้องๆนักกีฬาคนไหนของเรา เจ็บอีกเลยนะ ที่เจ็บอยู่เจ็บน้อยเจ็บมากเจ็บเรื้อรังเจ็บอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอให้หายดีนะคะ แล้วก็กลับมารวมตัวกันแบบฟิตแบบ full option ทุกคน สุผู้สุคนเด้อเพียง <laughs> ฝากฝังพวกเราแฟนๆ เอฟ ซี ก็รอชมรอเชียร์น้องๆกันได้เลยจ้า ว่าแต่เสื้อแข่งวอลเลย์บอลทุกคนของมันต้องมีสักตัวซ่องตัวนะช็อปได้ในช่องพี่โจเลยจ้า มีส่วนลดให้ด้วยนะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามทุก Super Thanks ทุกการกดสมัครสมาชิกช่องและทุกการช้อปปิ้งขอบคุณครับไทยแลนด์ก็มาดีครับ ครับ ก็มาดี